สวัสดีครับน้องมิกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
น้องมิ
ค่ะน้อง
น้องมิกครับสวัสดีคร
กสวัสดีค่ะ
มิกค่
ับ
น้องมิกเด็กน้อยอัจฉริยะครับท่านผู้ชมเนาะ
ะ
เป็นเด็กที่ฉลาดด้วยครับท่านผู้ชมฝันเลขกะแม่นว่าซั่นครับบ่าวแอมเราทงกับทีมงานนำหาจนเจอครับขี่รถอ้อมบ้านครับ ท่านผู้ชม ตามก้นน้องเมกมาขี่รถซาเล้งครับ ขับรถก็เป็นบ่ครับน้องเมก
ครับเป็น
โอ้คือเก่งแท้ครับท่านผู้ชม
อยู่ปอใดคะน้องมิก
ป.3ครับ
น้องเมกอยู่ป .3 ครับมอเตอร์ไซค์เป็น
โอ้ปสาม
ครับครับน้อยๆนั้นหันมาทางพี่นะ ยับมาอีกชิดๆกันมันมาเข้ากล้องนะจักหน่อย
มีทีมงานเพิ่นนะครับ
ครับทีมงานเพิ่นครับ ฝันถึง3คนอยู่บ่ครับนี่ มันไผก็มาเขียนเลขให้เว้าสู่ฟังนะครับ
มีปู่ครับ
ปู อุ้ย ปูหยังล่ะครับ
ปู่ ปู่พ่อผมครับ
ปูพอ เราเสียแล้วบ่ครับนี่
เสียแล้วครับ
ตายแล้ว
ครับ
ตายดนยังครับนี่
โดนแล้วครับ
หลายปีแล้วเนาะ เพิ่นอายุจักปีครับปูจำได้บ่ครับ
จำบ่ได้
จำบ่ได้แต่เฒ่าแล้วแม่นบ่ครับ มาเขียนเลขให้2ตัวหรือ3ตัวครับน้องเมฆ
สามตัวครับ
3ตัวสีหยังครับ
สีแดงครับ
จึงคืงเลย
เขียนใส่ๆค่ะน้องมิก
นั่นล่ะครับ
เขียนใส่กระดาษให้ผมครับ
เขียนใส่ในกระดาษ ป๊าดถูกครับท่านผู้ชมมอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์น้องเมฆเด้นี่ เท่เด้นี่ เสียงดังบ่น้องเมฆ
ดัง
ตัวเลข3ตัวจ้าๆเลยสีแดงจึงคืงเลย ครับผมเนาะ เว้าสู่ FC ฟังเบิ่งสิเป็นตัวใดครับเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ
456ครับ
456เป็นตัวเลขที่สวยงามเด้นี่456จิ้งจกยัดไส้ <laughs> โอ้ยเนาะครับ ก็ลองเบิ่งครับเนาะแนวทางดีๆครับเด็กน้อยครับผ้าขาวบริสุทธิ์เป็นผู้ที่ฝันเห็นปู่ บอกพ่อแม่เราบ่ครับนี่
บอกครับ
น้องมิกเคยบอกเลขพ่อแม่เขามาแล้วจักงวดถือมาแล้วจักงวดครับ
งวดหนึ่งครับ
งวดหนึ่ง ครับผมเก่งหลายเก่งหลายครับงวดนี้สิเป็นงวดที่2ก็ได้เนาะ ขอให้เป็นเช่นนั้น
เพิ่นเขียนเลขสามตัวกับสองตัวมีบ่คะน้องมิก
บ่ครับ
โอ
บ่มีค้รับ
มีแต่สามตัวค่ะ
มีแต่3ตัวครับ น้องลาซื้อหยังน่ะใส่ชุดสีชมพูชุดเสื้อขาวนั่น ซื้อหยังครับซื้อหยังครับ น้องชื่ออะไรครับ
พี่จ้าจ๋า
จ้าจ๋าเนาะมาพี่มาพี่ยับมาใกล้ๆมาบอกเลข FC เร็วเลข2ตัว
อันนี้ผู้สาวบ่เนาะนี่นะผู้สาวน้องมิกบ่เนาะ
เลข2ตัวตัวไหนครับ
บ่มี
บ่มีบ่ฮู้ครับท่านผู้ชมเนาะน้องผู้นั้นฮู้บ่
อืมอืม
ฮู้เลขบ่ บ่ฮู้บ่เป็นหยังครับ FC เนาะเพื่อเป็นแนวทางครับอาจจะมีผีบองปากเพิ่นว่าคนโบราณเพิ่นว่าครับท่านผู้ชมแต่นี่น้อง
น้องมิก
น้องมิก
มิกของเฮานี่บ่ได้ อันนั้นแล้วครับฝันจะๆครับท่านผู้ชมเนาะฝันจะๆฝันดีครับลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ456 456ครับเดี๋ยวทีมงานเบาแอมเราทงสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับน้องมิกขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมครับ
ขอบคุณค่ะน้อง
ครับผมท่านผู้ชมนี่ด้วยครับตัวเลขของน้องมิกเนาะครับ FC เนาะผีปูครับมาเขียนเลขให้3ตัวแดงจึงคืงครับ456 456ครับงวดวันที่1ตุลาคมพศ2566ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมละทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปใส่ครับ FC บ่าวแอมละทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ